น้ำดีกว่า
แปลพริกอ่ะ
น้ำดีกว่า ถ้าคงอ่ะติด ใบเดียว
ทุนจะพายพายไป
ตัดเครื่อง ตัดเครื่อง
เอาไม้พายให้เขา
ถ้าที่นี่มันลงลงก็ไปไม่ได้หรอกนะ
นั่นอะไรอ่ะ ขวดน้ำกะ
เออ ใครใบ้
โอ
ใครใบ
เอาเอาอะไรไถ่ชน
อ๋อผมใบกะ
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เดี๋ยว
คอมพิวเตอร์